English Garden สวนสไตล์อังกฤษที่ใครๆก็อยากมีกันนะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับสวนอังกฤษที่คุณรู้สึกว่าดูโรแมนติกแล้วก็อบอุ่นเนี่ยมีทางเดินแบบโค้งๆแปลงดอกไม้แบบหลากหลายสีนะครับมีความตกแต่งอย่างสวยงามมันมีเสน่ห์แบบที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะเดินเข้าไปเลยสวนอังกฤษเนี่ยครับมันมีเสน่ห์ตรงที่ว่ามันไม่ได้ดูแข็ง หรือว่าเป็นระเบียบเกินไปเหมือนสวนฝรั่งเศส แต่ก็ไม่ได้ปล่อยให้ดูรกจนเป็นป่านะ ทุกอย่างเนี่ยถูกจัดวางแบบเป็นธรรมชาติมากๆ แต่แฝงไปด้วยดีไซน์ที่คิดมาอย่างดีแล้ว ลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเดินเข้าไปในสวนแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่คุณจะเห็นเนี่ยมันคืออะไร แน่นอนเลยครับคงหนีไม่พ้นเรื่องของการตัดตกแต่งต้นไม้ที่ดูเป็นทรงกลมหรือว่าเป็นทรงเหลี่ยม โครงสร้างสวนดูเป็นระเบียบ ดูไม่แข็งทื่อจนเกินไป มันมีทางเดินโค้งหม่นๆนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าสวนอังกฤษเนี่ยมันมีความนุ่มนวลดูเป็นธรรมชาติมากๆครับแปลงดอกไม้เนี่ยเราจะจัดกันแบบหลวมๆดอกไม้เนี่ยเรามีการแทรกสีสันเข้าไป ให้มันดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ถ้าจะให้ดูตัวอย่างสวนอังกฤษที่ดูแบบมีเสน่ห์แบบสุดๆเลยนะ คงต้องพูดถึงสวนที่ลอนดอนครับ ก็คือ Kew Garden ที่เป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่รวบรวมพันไม้จากทั่วโลกเลยนะ ถ้าใครอยากเห็นนะครับ แนะนำเลยว่า English Garden แบบเต็มรูปแบบเนี่ยคงต้องไปที่ลอนดอนนะ ส่วนตัวเองนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเข้าไปดูเหมือนกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากจะจัดสวนกับทางสุพีนะครับ ก็ทักเข้ามาปรึกษาได้เลยนะครับ เรายินดีจัดสวนให้กับลูกค้าทั่วไทยเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ